มาทอดปลาเค็มกันครับ ปลาร้าเค็ม เราเอามาทอดกินข้าวกับ น้ำพริกแจ่วบองก็แซ่บเด้ครับ อาหารบ้านเฮาของมักก็แซ่บครับ ทอดแล้วทอดอีกก็แซ่บคือเก่า แบบนี้ก็เป็นแบบอ่า เฮาล้างก่อนทอดนะครับ ล้างก่อนทอดแล้วก็ชุบแป้งทอด ก็แซ่บครับ เพราะว่ามันจะมีเค็มหลาย อันนี้ก็เป็นการทอดแบบไม่ได้ล้างนะครับ ก็คือทอดเลย ก็แซ่บคือกันครับ เพราะว่าความเข้มข้นมันจะหลายกว่าที่ล้างน้ำออกนะครับ แต่ก็ เฮาก็ใส่ใบมะกรูด ทอดไปนำครับ เพื่อมันหอม แล้วก็มีตะไคร้เสิร์ฟนำเนาะ ตะไคร้กับ ใบมะกรูดมันก็สิช่วยให้ ดับกลิ่นแหน่จักหน่อยครับ แล้วก็เวลาเรากินมันก็จะกรอบๆของ ใบ ใบมะกรูดก็แซ่บอีกแนวหนึ่งครับ บางคนก็เอาพริกแห้งเนาะครับ เอามาทอดเสิร์ฟกะ เวลากินกับกะโอ้ยรสเด็ดเลยครับ เป็นปลาร้าทอดที่อร่อยมาก เป็น เวลาเราอยากกินก็แช่ตู้เย็นไว้ครับ ต่อไปก็ หั่น หั่นเฮ็ดเป็นบางๆ อันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะ ประมาณว่าทุกมื้อกินได้ครับ เพราะว่า มันก็แซ่บอยู่เดะครับ มันก็แซ่บของ แล้วแต่คนมัก อันนี้เป็นปลาที่เขาหมักแบบสดๆเลยครับ สดๆก็เขาซื้อมาเขาหามาก็ หมักเสิเกลือเสิ สูตรตามสูตรเขาเลยครับ อืม เบิ่งเนื้อกะตาแซ่บเนาะครับเนาะ หั่นเป็นสองชิ้น ตัวหนึ่งก็เฮ็ดเป็นสองชิ้น เตรียมอุปกรณ์ไว้ก็คือใบมะกรูดกับ ตะไคร้ อันนี้จะทอดแบบมีล้าง ก็เบิ่งต่อไปเรื่อยๆเด้อครับ หลังจากเราทอดใบมะกรูดกับตะไคร้ เยื่อแห้งจักหน่อยแล้วก็เราก็เอาปลาร้าลงทอดได้เลยครับ ตะไคร้ครับ ใบมะกรูดมันก็กลิ่นของเขามันสิซึมเฮากับตัวปลาร้า เวลาเรากินแล้วสิรู้สึกว่าเราฟินนะครับ ฟินอีหลี เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรแล้วมันเฮ็ดให้หอม หอมแล้วมันเย้ายวนให้กันอยู่กินปลาร้าเนาะครับเนาะ มันก็แซ่บ เป็นปลาหมักที่แบบว่าเขาหมักมาแบบ สดและไม่เละง่ายครับ ก็ ถือว่าหมักอย่างดีเลย ก็แซ่บนัวอยู่เด้ มันก็แล้วแต่คนมักคือว่าล่ะครับ ของไทยอีสานบ้านเฮาก็ ปลาร้าก็ถือว่าเป็นอาหารสุดยอดของเขาแล้วเนาะ เพราะว่าเป็นการถนอมอาหารที่เอาไว้กินได้นานครับ ยามเฮาเยอะก็เอามาทอดได้ เวลาเก็บรักษาเฮาก็เสิร์ฟถุงเนาะ เสิร์ฟถุงสุญญากาศ และหลังจากนั้นเฮาก็ไปแช่ในตู้เย็นไว้ ก็เก็บไว้ได้นานอยู่ครับ เวลาเฮาหิวขึ้นมาเฮาก็จั่งเอามากิน เอามาทอดกินล่ะครับ ทยอยกินไป เพราะว่ากับข้าวแต่ละมื้อบางทีเฮาก็เบื่อๆ ก็เปลี่ยนรสชาติอาหาร ก็ถือว่าแซ่บเนาะครับเนาะ กินกับผักโละ ผักกะหล่ำโละจั่งซี้ก็เข้ากันอยู่เดะครับ หาลองมาทอดกินเด้อ แซ่บอยู่เด้ หลังจากเราทอดเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้น้ำมันสะเด็ดเนาะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาหาใบตองมาเนาะครับ เอามารองใบตองเช็ดให้สะอาดก่อนเนาะครับ แล้วก็เอามา เอาปลาร้าทอดที่เราทอดแล้วนะ เอามาเสิร์ฟ แล้วก็เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยครับ กินกะคักอยู่เด้ เบิ่งสีสันก็งาม เป็นกรอบๆ อันนี้เราไม่ได้เสิร์ฟแป้งเลยเด้ครับ ทอดได้เลย บางคนก็เขาเอามาทอดเสิร์ฟแป้งก็แซ่บคือเดียว